สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะมา พิสูจน์ เหรียญชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ที่ หลายๆคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหรียญรุ่นเก่า แม่เหล็ก จะดูดไม่ติด ช่องสมาคม ชาแนล ก็เลยจะมาพิสูจน์ เหรียญนี้ ว่า แม่เหล็กดูดติดไหม เพื่อนๆก็มาติดตามพร้อมกัน นี่ก็คือแม่เหล็ก นะครับ ที่จะพิสูจน์เหรียญนี้ ให้เพื่อนๆได้ รับชมว่า แม่เหล็กจะดูดติดไหม ก็มาชมพร้อมกัน ครับนี่ก็ เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบชนิดหนึ่งบาทนะครับ แม่เหล็กดูดติด นะครับ นักสะสมคนรุ่นเก่า ช่องหลายๆช่อง ที่ วิเคราะห์กันว่าเหรียญรุ่นเก่า ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชนิดหนึ่งบาทจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญรุ่นเก่าแม่เหล็กดูดไม่ติด นะครับแต่ ช่องสมาคม ชาแนล พิสูจน์เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่า เป็นรุ่นที่สอง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับได้นำแม่เหล็กมาพิสูจน์ ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ และได้รับชม นะครับก็ผลปรากฏว่า เหรียญนี้ แม่เหล็กดูดติดนะครับ เหรียญรุ่นเก่าที่แม่เหล็กดูดติดก็บางช่องนะครับเขาก็ ประกาศรับซื้อ นะครับ แต่ ไม่รู้ซื้อจริงหรือหรือไม่อันนี้ยังไม่เคยพิสูจน์ ว่า ช่องนั้น ช่องที่ประกาศรับซื้อ เป็นช่องไหนอยู่ที่ไหนอย่างไร นะครับ แต่มีข่าวว่า บางช่อง ก็ ประกาศรับซื้อเหรียญแม่เหล็กดูดติด เหรียญรุ่นเก่าแม่เหล็กดูดติดนะครับ ช่องที่ ต้องการเหรียญรุ่นเก่าแม่เหล็กดูดติด ได้ชม ได้ติดตามช่องสมาคม ชาแนล ได้ชมคลิปนี้ หากมีความต้องการ เหรียญแม่เหล็กดูดติด นะครับ ก็ลอง อสอบถามเข้ามานะครับ ทางช่องนะครับก็มีอยู่สองเหรียญ นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาพิสูจน์ให้ ได้รับ ชมแค่เหรียญเดียวคือเหรียญนี้ นะครับ ก็ เพื่อนๆก็คงจะเห็นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาหลอก นะครับไม่ใช่ว่าจะมาหลอกเอายอดวิว นะครับนี่คือ แม่เหล็กดูดติดจริงๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จากกันไป ก็ฝาก เอฟ ซี ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสมาคม ชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ